สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ปักษ์แรกของเดือนสิงหานะคะ เป็นคิวชาวกันย์ค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลย การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ เป็นดวงของคนมีคู่นะ ถ้าโสดหรือรอรักเก่าอ่ะ เดี๋ยวจะทำนายแยกให้นะคะ ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ กองแรกตัวตนคุณ กองที่สองตัวตนคนรักนะคะ บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ 8 คทากับหัว ก็ช่วงนี้ระวังเรื่องของการสื่อสารนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะคะ ตรงนี้ก็ใช้ได้ทั้งเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องอื่นๆด้วยนะ ไพ่คุณนะคะเป็น10คทา ภาระอาจจะเยอะแต่ว่ามองว่ายังมี passion และความมุ่งมั่นนะคะ คุณมีความคิดว่า มันใกล้จะถึงจุดที่เรียกได้ว่าสำเร็จหรือว่าตรงตามเป้าหมายแล้วดังนั้นคุณก็เลยยังอยากไปต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอื่นเนาะ The Empress กับหัวค่ะต่อเนื่องมาเลยว่าความมั่นคงที่ต้องการเนี่ยมันใกล้จะถึงแล้ว คุณพร้อมจะให้เวลาแล้วก็ทุ่มเทนะคะ Wheel Fortune กับหัวเดี๋ยวเร็วๆนี้จักรวาลจะส่งพลังบวกมาช่วยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นสำหรับชาวกันย์ 8ถ้วยนะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงบางครั้งอาจจะมีการเดินทางไกลหรือว่าการที่จะต้องใช้สมาธิอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะมีความห่างเหินหรือมีช่องว่างกับคนรักได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เนาะเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ คนรักค่ะมาใบแรกเป็น High Priestess นะคะ ช่วงนี้เขาก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ เหมือนกับประนีประนอมกับคุณได้ แล้วก็เข้าใจนะคะ ในรายละเอียดชีวิตของคุณมากขึ้น มีพลังงานสำหรับที่กลับหัวน่าจะเลิกทะเลาะกันแล้วแหละ แล้วก็ถ้าคู่ไหนมีปัญหารักสามเศร้านะคะ จะยุติปัญหา The Hierophant นะคะ กลับหัว ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเขา มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เมย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็ได้นะคะ ก็ต้องหาให้กำลังใจนะคะ หรือว่าทำความเข้าใจกับเรื่องนี้บางทีอาจจะไม่มีเวลาเหมือนกัน แล้วก็มีอัศวินคทากับหัวนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยช่วงนี้อาจจะควบคุมสถานการณ์ไม่ค่อยได้ หรือว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเห็นเขาหงุดหงิดเนี่ยเมย์มองว่าควรจะให้ที่ว่างนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยพลังงานความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่นะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับปัญหามือที่3เลยนะคะ ก็จะยุตินะคะ มาดูบทสรุปค่ะ Ace of Cups กลับหัวนะคะ ระวังเรื่องที่คาดหวังนะคะ บางทีอาจจะได้ไม่เต็ม 100% แล้วก็ระวังอย่าคิดมากเกินไปอ่ะ มี emotion ที่มันเยอะเกินไปนะ Magician นะคะ อยากได้อะไรขอพรได้เลยนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อัศวินถ้วยกลับหัวนี่ก็ตอกย้ำเรื่องของการเผื่อใจที่ผิดหวังบางเรื่อง แล้วก็การไม่คิดมากจนเกินไปค่ะ คิงถือถ้วยความสัมพันธ์ยังดีอยู่ เป็นความรักที่จริงใจและพร้อมจะไปต่อด้วยกันทั้งคู่นะคะ มาที่ Oracle นะคะ Let go of control issue นะคะ มี Honeymoon แล้วก็ Release your ex การให้อภัยกันเป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้าใครที่เคยมีปัญหาเนี่ย มองว่าจะมีการให้อภัยการปล่อยวางนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นกันใหม่นะ ความสัมพันธ์ก็จะ smooth นะคะ เหมือนกับช่วงที่ คบหากันใหม่ๆเลยนะคะ มาดูคำแนะนำนะคะ ไพ่ดีนะ Peaceful Restoration นะคะ Balance แล้วก็ Listen to your intuition ช่วงนี้จะทำอะไรก็ตัดสินใจตามสัญชาตญาณของตัวเองได้เลยนะคะ ทั้งเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะ จะสามารถหาทางออกที่ดีได้แน่นอนนะคะ ผลลัพธ์ดีแน่นอนแล้วกันการันตีนะ Abundance ก็หมายถึงการลงเอยแบบ Happy Ending นะคะ ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดีมาก เดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่ Love Message นะคะ Finding out the truth crush me การที่ฉันได้ค้นพบความจริงอ่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกแย่มากๆเลย อันนี้อาจจะหมายถึงความลับบางอย่างนะคะ ที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำไว้เนี่ย เมื่ออีกฝ่ายได้รับรู้ก็รู้สึกเสียใจนะคะ ตรงนี้เหมือนกับอยากจะให้อีกฝ่ายขอโทษนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อความจากคุณถึงเขาหรือว่าเขาส่งถึงคุณก็ได้นะคะ แล้วแต่เคสนะ วันนี้ถ้าใครอยากจะเคลมคำทำนายก็พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะเปิดไพ่ส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ค่ะยินดีนะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ